สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวเย็นด้วยกันจ้า วันนี้แม่เจ๊กมีเมนู เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มีคอเป็ดพะโล้ด้วยนะเพื่อนๆ แม่เจ๊กทำเอง เป็ดพะโล้คอเป็ดพะโล้ผัดกะเพราหมูสับใส่ปลาหมึก ไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมูแม่เจ๊กทำเองนะคะ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ อันนี้เมนูนี้เอาใจหลานชายข้าวเหนียวกับไส้กรอก หลานชายชอบค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เป็ดพะโล้ แม่เจ๊กซื้อคอมันนะคะเพื่อนๆ ซื้อคอมัน คอเป็ดมันมันมันถูกดีเพื่อนๆประหยัดดี <laughs> ชอบแทะกระดูกแทะคอมันอร่อย มาค่ะมาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปแม่เจ๊กนะคะ ขอเพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเถิดสวัสดีจ้า